สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็จะมาชวนลองฝึกพูดภาษาอีสาน วันละคำสองคำกันนะคะ วันนี้ลองพูดคำว่านี่ดูนะคะ สูน คำว่าสูน ถ้าภาษากลางก็ประมาณว่าโกรธโมโหนะคะ ลองฝึกพูดกันดูซ้ำๆเพื่อความเคยชินนะคะ สูน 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 เราจะใช้กับประโยคสนทนาง่ายๆ อย่างเช่นเรารู้สึกโมโหใครมากๆ เราก็จะพูดประมาณว่า ข่อยมาสูนคักเด้ ถ้าเป็นภาษากลางก็จะพูดประมาณว่า ฉันรู้สึกโมโหมากเลยนะ อะไรประมาณนี้นะคะ ลองฝึกพูดกันดูนะคะ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมรับฟังคลิปวิดีโอของเรากันนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ